โอ้ทิมตรงมึงให้ถึงนั้นก่อนก็พอแล้ว
มาเช็คมาเคลียร์บ้านซ้ายระวังเนินสูงนะ
เหลือแค่ข้างบนแล้วตอนนี้
รถมาด้าน
รถมา
เดี๋ยวเรามา
ล่างกู
ทางมา
รอ
โฟกัสรับนะ
รอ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 
ให้มันขับออกซ้ายว่ะเอาดิ เดี๋ยวมันมูด
ไม่ครบแล้วนะข้างบนอ่ะ
ก็โหมดไม่ครบไม่ครบไม่ครบ
เออ
ตีได้นะจังหวะเนี้ยถ้าจะตีสี่อ่ะ
ไม่ต้องแล้วพี่
อย่างน้อยมันแยกกันอยู่
เสี่ยงไป
ถอย
แน่นอน
พี่เสี่ยงไป
เราวง
จะอยู่ในวงไง
เราอยู่ในวงใหญ่ด้วย
เราว่า
กูรับตรงเนินนะเบียร์มาเล่นกับกูเดี๋ยวเบียร์มึงมายิงกับกูดีกว่า
ช้าดีกว่า
ไม่กล้องตรงนั้นเปิดหลังนะเว้ยเนินนั้นนะกล้องเพื่อน
ไม่รับตรงหินรับตรงหินเนินด้านหน้าเนี่ยไม่เปิด หลัง
Enemies ahead!
นี่ไงหาได้ไง
ไหนวะหินไอเบียร์ไม่เปิด
หินผม ไอ้ดูมาร์คส้มแทนในกล้องหน่อยดิไอ้ กล้องมันคอกับเบียร์ไม่ได้ไอ้มาช่วยดูหน่อยเบียร์จะไม่สนใจมันเลยนะกล้องอะ เบียร์โฟกัส mark เหลืองแล้ว อย่างนั้นมันก็ต้องขึ้น ดูเนินตรงเนี้ยไอ้ mark เหลืองตรงเนี้ยเบียร์ มาแล้วมันขยับมาแล้ว เมจิกกับอินฟิน เฮ้ยไปเห็นตัวหนึ่งว่ะ เอาปะ
ตรงไหนอ่ะไม่เห็น
ไหนวะ
เห็นปะนุ่น
โอ้โหไกลเกิน
โล่งๆเนี่ยไอ้เห็นปะ ไม่ยิงน็อกได้ดิ เห็นปะ
มึงมาอ๋อเห็นละวิ่ง อยู่
Enemies ahead!
ตรงนี้หลัง
ตัดเลยอย่าให้เขาเล่นง่ายตัดเลยได้
มันหลบหินแล้วว่ะ ตอนนึงก็เลยรอ
แต่เขาเล่นง่ายแต่ห้ามเราก็พอ
โล่งๆอยู่ เออ
ให้เขาเล่นยากๆเราได้เปรียบแล้วอ่ะ
มองไม่เห็นตัวแล้ววะ ยิงเปิดให้แม่งวิ่งยาก แม่มันน็อกอยู่จะตายแล้ว
สวย
ตายหนึ่ง มันขับ buggy ว่ะมีคน
Watch out!
อะไรครับนั่น
ไม่น็อกว่ะ ให้มันขับรถมอเตอร์ไซค์มา
มาด้านหน้าเนิน
ขับรถมอเตอร์ไซค์มาหน้าเรา
มันขับไปเลยมันขับไปเลย มันจอดปะ
จอดไหนอะ
จอดหน้าเนิน
ที่ฟอร์มูล่าวันก็มา
ไม่ต้องออกมาเยอะไม่ต้องออกมาหมด
Watch out!
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
บอกว่าไม่ต้องเอาออกมาทำไมเนี่ย
ไอ้ก้อน มาเพื่อน
เขานอนยิงเลย
ไม่เห็นอะไร
เดี๋ยวทำออฟฟี่เลยเฮีย
เออปล่อยมันเถอะมันไม่ตายก็ดีละ
อยู่ตรงนี้คนนึง
เฮ้ย
Watch out!
หลังน็อกหลังน็อก
ไป
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยดึงกล้องหน่อยดิพี่
เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง
เฮ้ยวงมาหน้าบ้านเราเรา safe
ต้องยืนตรงนี้ให้ได้
ไปรอแล้วถอย
เมจิกเมจิกถอยมาถอยมาต้องสองคนไปตรงนั้นให้ได้ ตรงที่บอก
บ้านเราก็อยู่ในวง
บ้านเราอยู่ในวงหน้าเรา
บ้านเราอยู่ในวงก็งั้นอยู่ไปก่อนก็ได้ คอยเล่นรอบหน้า
อยู่ไปก่อนแล้วทีนี้เรา จะสโมกชุดเดียวอ่ะเพื่อไป ชิดตีนเขา
Watch out!
เราสโมกไว้กับ ใครอ่ะพี่ดี
Watch out!
ไม่ต้องให้พี่ทำอย่างอื่น
พี่จะไม่ให้สโมกใช่ปะ
ไม่พี่ไม่สมองพี่เตรียมรถก่อน เฮียแล้วมันขึ้นรถกับกูทำไมเนี่ย
เอ้า เดี๋ยวเล่นในบ้านนะ
เอาออกแม่งดิ
ให้ไปกับเบียร์เวลางั้นอะให้กล้องอยู่กับพี่ดี
รอวง
ไม่ตอนนี้หมายถึงว่าถ้าไปอะ
รับหลังให้เคลียร์ก่อน
ผมอยู่ในวงเหมือนกัน
รอในวงเดียว
เมจิกหมดเมจิกหมดตัวขวาตัวสุดท้ายหมดแล้ว
ต้องสโมกอะ แหลกชิบหายเลยว่ะ
ผมมีสโมก3นะ
แต่ไปอยู่ก่อนก็ไม่น่าเกลียดนะ
ไปก่อน
ให้ไปกับเบียร์ก็ได้ไป
ตอนนี้ยังโคบให้ได้ก่อนที่วงบีบแล้วมันจะไม่มีที่เล่นแล้วสโมกก่อน
ตีนเข่านะผมไปตีนเข่านะ
ไปตีนเขา
ไปเลยไปเลยไม่สโมกแล้วพี่ดิสโมกไม่ทันละไอ้บนหัวพี่ดิเอาดิ จะน็อกกูจะน็อกกูจะน็อก
ไม่กดให้แล้วกดให้แล้ว
บนหัว
เดี๋ยวต้องหันมองให้เพื่อน
ไอ้เบียร์ต้องหันมองหลังให้เพื่อน
Enemies ahead!
แบบโดนเฟส โดน PW ซ้ายล่างไป
มันแยกกันอยู่มันแยกกันอยู่
บนหัวเรานะเฮ้ยตรงเบียร์อยู่ในวงพี่
เอ้ย กูถามหน่อยดิถ้าวิ่งออกมาทางนี้ได้ปะมันไม่มีคนทางเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
พี่จะวิ่งย้อนกลับมาไม่ได้ดิ
เจ็บนะพี่วงอ่ะ
ไม่มันวิ่งออกแค่แป๊บเดียวอ่ะ กล้องไปเชี่ยต้องตัดสินใจไปแล้วกล้อง
พี่เอาสโมกมาได้ผมสโมกมาให้ผมมี3ลูกอ่ะ
ไม่กูต้องยิงมัน
ตาย
เจ็บมันเจ็บ
แล้วไม่ให้ผมสโมกช่วยเหรอ
ไม่ต้องบังกูแล้วมันจะ
ไอ้ระวังนะตรงนี้มีเฟสนะเว้ยวินตาเลสเดี๋ยวตัวสุดท้ายระวังเขาขึ้น
Watch out!
มายิงฟรีเลยโฟกัสตรงนี้
มันเน็ตมามันเน็ตมา
Enemies ahead!
โฟกัสโฟกัส
เราอ้อมขึ้นไปไม่ได้ใช่ปะขอ ยา
Watch out!
ไม่ได้พี่ถ้าเดินนะเดินขวาดีกว่า
น้ำหน่อยดิ
ฟังเบียร์นะมานอนแล้วโฟกัสตรงนี้
ขอยาน้ำหน่อย
Watch out!
โฟกัสตรงนี้ เฟสจะไม่ตาย
ขอยาน้ำหน่อย
เนี่ยยาน้ำ
ไปก็ได้ขอยาหน่อย
เฟสหมดปะ เอากอไผ่ตายวะเหลือวินโตเลสนะเฟสอะ
Enemies ahead!
หน้าเรามอไซค์มาคันนึง ไอ้นิ่งนะไอ้นิ่งนะรอนะ
ตัวเดียว เฟสเนี่ยเฟสมอไซค์เนี้ย
โอเคโอเค นิ่งนะรอ
มีตัวเดียวนะ
เหลือวินตัวเลสตัวเดียว
ตัวเดียวมันตัวเดียว
มาเดินซัดได้ปะ
มาเดินขวามาเดินขวา
อ่ะงั้นไป
มาเดิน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 ตัวเดียวนะ
มา
เอาอยู่หน้าเรา เล่นแค่นี้นะเล่นแค่นี้นะรอ
ปลดประตู
สโมกอย่าลืมนะแต่เราสโมกเข้านะ
ยิง
ไปขวาเรามีขวาเรามี ขวาเราหลุดตัวนึง โดนชิดตัวนึง
ถอยมาดิถอยมาดิ
เสียงหลุดน่าจะหลังต้นไม้กูเนี่ยหลังต้นไม้ให้ ถือปืนให้หน่อยถือปืนให้หน่อย
น็อกแล้วสอง
ขึ้นบน
น่าจะโดนบนยิงปะ
ไปพร้อมวงไปพร้อมวงฟังกูไปพร้อมวง
ขวาหลุดไม่รู้ตายยังนะ โอ้ตายแล้วตายแล้วขึ้นกล่องแล้ว หลังต้นไม้หลังต้นไม้พี่ดิ
ตรงนี้ตรงที่กู mark จะล็อก
เออไปเห็นละ
มันล็อกอยู่ตรงที่กู mark มันล็อก
มันโดนไฟว่ะ
ลุมยิงก่อนลุมยิงคนในวงก่อนมันอยู่แยกกัน
Watch out!
ต้องสโมกแล้วนะอีก8 วิ
ให้มันวิ่งเข้ามาในสโมกแล้ว
ดูนะ
จะน็อกจะน็อกช่วยหน่อยดิโอ้โหลูกเขียวหมดว่ะ ผม smoke ผม smoke ผม smoke พี่ดิผม smoke ไป
สโมกหน่อยสโมกต่อหน่อยสโมกต่อหน่อย
ตรงนี้มีคน หนึ่ง
Enemies ahead!
มันมีให้เพื่อนโคบบนหัวอยู่นะเว้ยฮัลโหลแล้วก็ไซด์เข้าบ้าน เอาปะไป
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งใน หมู่บ้านน็อกใน
smoke แล้ว smoke แล้ว
Enemies ahead!
หมู่บ้านน็อก
smoke แล้ว ตามมาตามมา
ไปวิ่งไปตรงนี้ตรง
โฟกัสไหนโฟกัสไหนโฟกัสบ้านเหรอ
Enemies ahead!
นี้คนหนึ่ง
บนหัวบนหัวเหรอ
โฟกัสบ้านก่อน
มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
บ้านสามคนเดี๋ยวมองบนหัวให้เดี๋ยวมองบนหัวให้เดี๋ยวมองบนหัวให้
เบโดนบนหัวเบโดนบนหัว
Marked a location.
เหลือสองข้างบนเหลือสอง
ระวังในบ้านหนึ่ง
คิดได้ผมคิดได้ พี่ดีเหรอ
เบียร์มาเบียร์มามันจะเอามันเอา
เดี๋ยวเดียว
พี่บนหัวพี่ระวัง
ดูแล้วดูแล้วมันโดดลงมาแล้วดูด้านล่างได้สองคนลุมล่างหน่อย
สวย พี่ที่ไปพี่คอนะเว้ยพี่
ไม่พี่อยู่ตรงนั้นไม่ได้ พี่
ไม่พี่อยู่
พี่
หาจุด
ตรงนั้นไม่ได้ผมก็อยู่กันได้พี่ก็แค่คอว่าพี่จะมาให้เพื่อนตามแค่นั้นเอง
ไม่บอกอ่ะ
ไม่ต้องกูไม่ได้หวังให้พวกมึงตาม
เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุย
ไม่ตามพี่ก็ตายห่าดิ
ฮะ
เฮียกู
เนี่ย ตรง